หนึ่งศูนย์ศูนย์ double zero
ถูกต้องอ่า
เฮ้ยอ๋อสองคือ double
ใช่สองคือขอเบิ้ลขอเบิ้ลมาคำที่สองครับพี่นา
โอเคครับคำที่สองครับ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ต้นตำรับ
ต้นตำรับ original ครับ
ถูกต้องอ่าคำที่สาม
คำที่สามครับหนึ่งสองสาม
แข็งแรง
แข็งแรง strong
อ่า
ยังไง
พอเราแข็งแรงปุ๊บเราจะ
มีสุขภาพที่ดี
อ่า
รอบนี้ไม่แอบอ่านมาก่อนด้วยนะ
อ่าขอบคุณนะครับพี่นา
หมดแล้ว
ครบแล้วสามคำนะครับ
ขอบคุณครับพี่ดาวสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับสาม
โอ้โห
ธัญพืช
อ่า
ถูกแล้วเหรอ
ก่อนหน้าธัญพืชมัน
ผสมธัญพืช
ถูกต้องเออ
อวยหนักมาก
คำที่สองครับ
หนึ่งสองสามครับนู่นนู่นไขมันไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่มีไขมัน
ทั้งหมดเลย ถูกต้องโอ้พี่เอ็มใบ้เก่งถือว่าใช้ทรัพยากรรอบข้างเป็นประโยชน์มากคำที่สามครับ
นี่ครับ
ไม่เรายังหาอีกยังหาต่อไป
อ่า ออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักน้ำหนักนับแคลแคลอรี่
เออมันมัน
แคลอรี่แคลอรี่ต่ำอุ้ยน้อยแคลอรี่น้อยน้อย
อุ้ย อุ้ยพูดคำว่าน้อยมีแคลอรี่น้อยอ่ะถือว่าให้ก็แล้วกัน
แคลอรี่ ให้ให้ให้โอเคครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เอนะครับเดี๋ยวรอรับรางวัลแล้วพี่พีพร้อมแล้วไปครับคำแรก
หนึ่งสองสาม
ว้าว
โห
โห
โอ้โหยากเลยเหรอ
มันเป็นเอ่อ
มันเป็นส่วนผสมมีจุลินทรีย์แล้ว
มันเป็นชนิด
โปรไบโอติก
คำต่อมา
โอเคครับหนึ่งสองสาม
ที่นี่คือที่ไหนคะ
ที่นี่คือที่ไหนที่นี่คือกรุงเทพ
อ่ะ
ตรงนี้คือที่ไหน
ตรงนี้
เล็กเล็กกว่านั้นแคบกว่านั้น
ตรงนี้คือเวที
อ่ะใหญ่กว่าเวทีนิดนึง
ใหญ่กว่าเวที
อันเนี้ยเขียวๆนี้คืออะไร
เขียวเขียวคือต้นไม้เหรอเขียวเขียว
เออ นี่คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ
บิ๊กซี
อ่าจริงๆก็รู้ทำไปตอบไม่ถูกไปอย่างนั้นเออคำที่สามของพี่เอ็มครับ
อ่ะหนึ่งสองสามครับ
อ๋อ สีม่วงๆแล้วก็อยู่
สีม่วงม่วงบลูเบอร์รี่
ถูกต้องอุ้ยเป็นสามคำที่เร็วมากเลย
โอ้ไม่ใช่สีดำ
ไม่ใช่สีดำสีขาว
อ่า
สีอื่น
สีขาว
สีนี้
สีขาวสีแดง
เออ
รสรสที่มันอยู่รสในถ้วยสีชมพูข้างหลังอะ
เลดเบอร์รี่
ถูกต้องเก่งมากทั้งคู่
เก่งจังเลยค่ะ
หนึ่งสองสามครับ
โอ้โห
โอ้ว้าว
กินแล้วมันไม่ค่อยดีอ่ะมันหวานอ่ะ
น้ำตาลน้ำตาลทราย
เออแล้วเรามีไหมน้ำตาลทราย
เออเรามีไหมในในโยเกิร์ตมีไหม
ไม่มีน้ำตาลทราย
อ่าไม่มีก็คือไม่
ไม่ไม่ ไม่
น้ำมันอ่ะน้ำมันอ่ะ
ไม่มีไขมัน
ไม่
อ่าไม่น้ำตาลทรายถูกแล้วแต่เราไม่ไม่
ไม่ใส่น้ำตาลทราย
อ่าใช่
ไม่เทน้ำตาลทราย
ใช่แต่ว่า
ไม่อะไรอ่ะ
ไม่
เหมือนอะไรน้ำมันไม่ไม่ไม่เออ ไม่ไม่ไม่เติมน้ำตาลทราย
โอ้โหเออคำนี้มันยากอยู่นะ
ยากเหมือนกันนะ
น้ำมันน้ำมันพี่ก็น้ำมันพี่คิดถึงน้ำมันแบบอ๋อทอดเหรอ
น้ำมันต้ม
เออ
โอเคครับเอาสุดท้าย
โอ้ยหมดเวลา เอาหมดเวลาให้ให้ปาลองคำที่สามคำขำ
ต้องถาม
เดี๋ยวลืมลืมลืมละ
แอบเห็นแอบเห็น
ตอนนี้เพชรน้องแยงตา สวยมากเลย
ขอบคุณครับหนึ่งสองสาม
เออ
โอ้โหยี่ห้ออะไรคะ
ไม่รู้เลยเนี่ย เมจิโยเกิร์ต Double Zero ว่าไง
ยี่ห้ออะไร คะ
เออ
อ่ะ เมจิครับ
เป็นโยเกิร์ตที่อร่อยมาก
ใชขอบคุณพี่ปานะครับ
เอ่อขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ปา
โอ้
คืออะไรคะ
โยเกิร์ตครับ
ถูกต้องเอ้ยโห บาบอ
หนึ่งสองสาม
เอ่อ
ห้ามพูดคำอะไรนี้นะ
พูดว่าอะไรดีคะ
พี่เออเออมัน มันไม่มีเลยอ่ะพี่
ไม่มี
ไม่มี
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่า
แค่นั้นเลยเหรอ
ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
มันไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีเลย
โอเคครับหนึ่งสองสาม
หนูชื่ออะไรคะ
พีพีครับ
เก่งมากเออขอบคุณนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญทั้งสี่ท่านนะครับ
ขอบคุณครับพี่ หนูชื่ออะไรชื่อพีพีเก่งมาก
ที่ชอบกินโยเกิร์ตเมจิสูตร Double Zero รสอะไรระหว่าง Red Berry Original หรือว่า Blueberry ครับ
ได้ครับ
เออ จริงๆก็แอบถามไปแล้วเนอะ อืมเช็คคำตอบก่อนเช็คคำตอบ ลองดูลองดู นะฮะ
ได้ครับ
ทั้งห้าเดี๋ยวให้ทั้งห้าคนนี้เปิดก่อนก็แล้วกัน นะครับทั้งห้าท่านนะครับคิดว่าพีพีเนี่ยชอบโยเกิร์ตรสอะไรเปิดครับบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่หนึ่งบลูเบอร์รี่ทั้งสาม คำตอบคือ original
ทำไมตอบบลูเบอร์รี่อ่ะเพราะเขาเพิ่งบอกไปเมื่อกี้นี้เองอ่ะ
ใช่เพิ่งจะถามไปเมื่อสักห้านาทีที่แล้วนี่เอง นะฮะ
พี่อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ
ได้
โบซีโร่ระหว่าง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันน้ำตาลทรายแคลอรี่น้อย หกสิบ แคลอรี่หรือว่าการที่เขาผสมธัญพืชครับเออหนึ่งคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทั้งไขมันและน้ำตาลทรายสองคือแคลอรี่น้อย หกสิบ แคลอรี่หรือว่าสามการที่ผสมธัญพืชเข้าไปเออ โอ้โหเล่นใหญ่ในโตยังไม่ได้เขียนอะไรลงไปเลย แอบดูแอบดูคำตอบก่อน คุณผู้ชมที่อยู่ทาง Facebook ก็สามารถพิมพ์ตอบเข้ามาทางคอมเมนต์ได้นะรวมถึงทุกคนอยู่ที่นี่ลองเดาใจน้องพีดู อันนี้ข้อนี้ยากนะพี่พี่ก็เดาไม่ถูกอ่ะ เพราะมันดีทั้งหมดเลยไง อ่าตอนนี้นะฮะเหมือนกับว่าทั้งห้าท่านจะตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวขอดูคำตอบทั้งห้าคนนี้ก่อนนะครับหนึ่งสองสาม โอ้
อ่า
เพราะว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทั้งไขมันน้ำตาลทราย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผสมธัญพืชแล้วก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของน้องพีพีก็คือ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมันและน้ำตาลทรายครับ
เก่งมากเอาล่ะโอ้ตอนนี้เราเริ่มมีคะแนนกันแล้วนะ
เริ่มแล้ว
ระหว่างสามครั้งห้าครั้งหรือว่าเจ็ดครั้งครับเออใน ที วี ซี นะ นี่
พี่คนไหนนะ พี่รู้อยู่แล้ว
เอาพี่อยู่แล้วอ๋อ สามห้าหรือว่าเจ็ด ลองเดาดูลองเดาดู นี่ตอบมาแล้วนะตอบมาแล้วตอบมาแล้วอุ้ยคนนี้ไปทางฉีกไปทางฉีกนะครับผมอ่ะมาดูคำตอบทั้งห้าท่านนะครับว่าใน ที วี ซี ของโยเกิร์ตเมจินี้เนี่ย พี่พิมพ์คำว่ากรัมไปทั้งหมดกี่ครั้งลองเปิดดูครับ ห้าห้าห้าเจ็ดห้า
ทำไมหนูตอบไม่เหมือนเขาทุกรอบเลยอ่ะ
เออหนูฉีกกันจะได้คะแนนคนเดียวเออทำไมเราเราไปถึงตอบว่าเจ็ด
โอเคครับ
เพราะฉะนั้นพีพีเฉลยเลย
ได้ครับห้าครั้งครับ
ห้าครั้งเออก็เลือกมีขนาดรอบเอวกี่นิ้วครับ
อ่า
ระหว่างยี่สิบห้า ยี่สิบแปดหรือว่าสามสิบครับผม เพื่อเป็นการเปรียบเทียบเอวของพี่เนี่ยประมาณสามสิบสอง นี่พุงใหญ่ขนาดเนี้ย สงสัยต้องไปชดใช้กรัมซะหน่อยอันนี้สามสิบสองนะ
สามสิบสอง
น้องพี่ประมาณเท่าไหร่ ยี่สิบนี่ต้องไปเพิ่มต้องไปกินอาหารหน่อยแล้วล่ะ
ยี่สิบเดินไม่ได้แล้วพี่
<laughs> ลองตอบมาดูอุ้ยตอบเหมือนกันหมดเลยนะถ้าอย่างนั้นท่านตอบว่าอะไรบ้างครับโชว์เลย ยี่สิบห้าสวยมาก ยี่สิบห้า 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 ยี่สิบห้าครับตอบที่ถูกต้องก็คือ
ยี่สิบห้าครับ
โอ้ ก็ สวยแซ่บปะเออ
คนไหนเนี่ยคนไหนเนี่ย
พี่คนนี้พี่คนนี้
เอาเขาขึ้นมาบนเวทีเลยได้ไหม
อ้าวก็ถือว่าทุกท่านนะครับมีคำตอบที่โดนใจน้องพีสามารถอ่านใจน้องพีได้ทุกคนเลยรับรางวัลจาก
ครับ
ซี พี เมจิไปทุกท่านเลยก็แล้วกัน
เป็นทองคำหนัก
แปดสิบบาท
โอ้โห
โอ้ เอาให้พี่ดีกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะ
งั้นรีบไปซื้อกันเลยนะ
<laughs>
ได้ครับ
ถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะครับอ่าเชิญทางนี้ครับนะครับวันนี้ผมนะครับแล้วก็น้องพีนะครับก็หมดเวลาลงแล้วว่า
โอเคครับ ครับผม
ต้องกลับแล้วเหรอ
ต้องกลับแล้ว
โอ้
โดนตามตัวแล้ว
ใครตามตัว
คุณพ่อคุณแม่
เอาวันนี้ผมกับพีนะครับหมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบายครับขอบคุณนะครับ
ย
ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ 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 แล้วเจอกันนะ บ๊ายบายนะครับผม ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับครับ